ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมฮีบรูบทที่ เก้า ข้อที่ สิบสอง นะคะ บันทึกว่าคือเสด็จเข้าไปในสถานศักดิ์สิทธิ์ครั้งเดียวเป็นพอ และพระองค์ไม่ได้ทรงนำเลือดแพะและเลือดลูกวัวเข้าไป แต่ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไป จึงได้มาซึ่งการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ ข้อคิดจากพระวจนะในตอนนี้นะคะ สำเร็จการไถ่บาปนิรันดร์ สิ่งที่พระเจ้าทำเพื่อเราก็คือการสำเร็จการไถ่บาปเป็นนิรันดร์ ประการที่หนึ่งนะคะ พระเยซูเนี่ยทรงเกิดมาเพื่อเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปแทนมนุษย์ เราคุ้นชินนะคะในวัฒนธรรมในประเทศของเราเนี่ยมักจะมีเครื่องบูชาบางอย่างที่จะต้องส่งไปเพื่อแลกมากับบางสิ่งบางอย่าง แต่พระเยซูคริสต์เจ้าอ่ะโดยตัวของพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาแทนมนุษย์ทั้งหลายนะคะ แล้วก็ประการที่สองพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าอ่ะมีอำนาจในการไถ่บาปชั่วนิรันดร์ต้องมีโลหิตนะคะจึงจะมีการชำระบาปและต้องเป็นโลหิตของพระเยซูคริสต์เท่านั้นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงส่งมาเพื่อนำการไถ่บาปให้กับมนุษย์ จึงมีฤทธิ์อำนาจนำการไถ่บาปแล้วก็เป็นการไถ่บาปเพียงแค่ครั้งเดียวสำเร็จชั่วนิจนิรันดร์ไม่ต้องทำกันบ่อยๆนะคะเพราะว่ามีฤทธิ์อำนาจพอและในประการที่สามผู้ที่เชื่อวางใจจึงไม่มีบาปใดต้องชดใช้อีกต่อไปเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงชดใช้ความบาปแทนเราเรียบร้อยแล้วนะคะให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำเพื่อเราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับองค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้ทรงเสด็จมาจากฟ้าสวรรค์ที่ประทับของพระเจ้าลงมาเกิดเป็นมนุษย์และเป้าหมายของพระองค์ก็คือการสิ้นพระชนเพื่อเราพระองค์ทรงใช้พระโลหิตของพระเจ้าทุกหยดเป็นตัวแทนในการที่จะชำระล้างความผิดบาปของมนุษย์รวมไปถึงตัวของข้าพระองค์เองด้วยเราเชื่อวางใจในการสิ้นพระชนนั้นเราเชื่อมั่นในฤทธิ์อำนาจในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าว่าจะสามารถนำการไถ่บาปสำเร็จการไถ่บาปเป็นนิจนิรันดร์เราทั้งหลายผู้เชื่อวางใจในพระเจ้าจึงไม่ต้องทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อเป็นการชำระความบาปอีกต่อไปเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทำเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายแล้วเราขอบพระคุณพระองค์เราขออธิษฐานร่วมใจกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ